มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ชื่อสกล ลือนามความยิ่งใหญ่
ผมต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย ราชมงคล ทุกท่านนะครับที่ได้อนุมัติให้กับผม ได้รับปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมโยธาในครั้งนี้ ผมก็ต้องขอบคุณ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเทคนิคภาคพยัพที่ผมได้ร่ำเรียนมาขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ได้ประสาทประสิทธิ์วิชา ด้านโยธา ทำให้ผมได้รับราชการและก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นลำดับ และโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมได้รับ ให้ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้างก็ถือว่าเป็น ครั้งสำคัญ และก็ครั้งที่ผมถือว่าจะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่รวมทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นกันครับ ผมก็ได้มีโอกาส ที่พัฒนาแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกันและบรรเทาภัยทางน้ำยกตัวอย่างครับอย่างเช่นโครงการ ผันน้ำเติมเขื่อนแม่กวงนมทารา โครงการนี้ ยังประโยชน์ให้จังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดลำพูน ซึ่งเราก็ได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำเช่น น้ำจากแม่น้ำแม่แตงเนี่ยบางครั้งหรือว่าบางปี ก็ส่งผลกระทบกับตัวเมืองเชียงใหม่ทำให้เกิดน้ำท่วมเพราะฉะนั้นถ้าโครงการนี้เสร็จขึ้นมาเนี่ยปริมาณน้ำส่วนเกินนี้เราจะผันน้ำไปลงเขื่อนแม่งัดแล้วก็เขื่อนแม่กวง รวมทั้ง จะสามารถช่วยนิคมอุตสาหกรรมที่ภาคเหนือที่จังหวัดลำพูน มีการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกให้กับพี่น้องเกษตรกร มีการเพิ่มน้ำอุปโภคบริโภคให้กับภาคส่วนต่างๆและยังมีอีกหลายโครงการครับที่ผมเองก็ได้ขับเคลื่อนในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำแม่นาวางนะครับรวมทั้งฝายหรือว่าประตูต่างๆผมเอง เรียนจบมาจาก ถ้าสมัยผมเรียนก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเทคนิคภาคพยัพ เพราะฉะนั้นจะฝากน้องๆนะครับเราจบเรียนจบที่ไหนไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่าเราใช้ความรู้ความสามารถทักษะอะไรต่างๆยึดมั่นถือมั่น ตั้งใจมุ่งมั่นผมมั่นใจครับว่า สถาบันที่เราเรียนจบเนี่ย เราสามารถ พัฒนาประเทศชาติไม่ด้อยไปกว่าที่อื่นนะครับอะไรก็ตามที่ผม สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์อะไรต่างๆผมก็พร้อมที่จะยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับน้องๆที่ร่ำเรียนอยู่ที่นี่ต่อไปครับ